ขอกล่าวสวัสดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงมหาเศรษฐี คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำนายของท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ก่อนจะไปรับชมรับฟังคำทำนายนั้น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วย ถ้าท่านใดกดติดตามแล้ว ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหล่าทูตเทวดา ประทานพรให้ท่าน ถูกหวยรวยเบอร์ มีแต่ความโชคดีด้วยเทอญ และในท้ายคลิป ทางเราจะแนะนำวิธีเสริมดวง สร้างบารมี วิธีแก้เคล็ด สิ่งแรกที่จะทำนายทายทัก บอกก่อนเลยว่า ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนั้น ดวงชะตาของท่านได้พ้นราหูแล้ว ราหูนั้น ดังที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่า เป็นราหูแก่การทับโชคทับลาภ เป็นการกลืนกิน หากทับดวงใคร ถือว่าดวงของคนนั้น จะฝืดเคือง ทำมาหากินไม่ค่อยคล่องตัว ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด พบเจอแต่สิ่งไม่ดี พบคนพาล ผ่านหาสิ่งชั่วร้าย แต่เมื่อราหูย้ายผ่านพ้นไปแบบนี้ ทำให้ผู้เกิดราศีมังกรนั้น ดวงพุ่งแรงมาก หมายความว่า เรื่องเงินเรื่องทอง มีเกณฑ์ชะตาสูง ที่จะได้ดึงดูดเข้ามา และจะสามารถปลดหนี้ ปลดสินได้เลย มีกินมีเก็บ มีใช้แบบคล่องตัว และเงินที่จะได้มา คือได้มาจากการได้โชคลาภครั้งใหญ่ ก่อนที่จะผ่านพ้น พุทธศักราช 2566 อย่างแน่นอน เพราะดวงย้ายไปสู่โภคทรัพย์ ถือว่าดวงการเงินดีมาก และเด่นมากเลยทีเดียว เพราะดวงตกโภคทรัพย์ แล้วจะมีเงินมีทองครั้งใหญ่เข้ามาหา เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่า ชาวราศีมังกรนั้น ตกดวง นั่งกินนอนกินได้เลย เพราะดวงพ้นราหู และตกโภคทรัพย์เรียบร้อย พลอยทำให้การเงิน และการงานดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย จะสังเกตได้เลยว่า มีลูกค้ามาก ได้กำไรเพิ่มขึ้น หากท่านทำธุรกิจส่วนตัว ท่านก็จะประสบผลสำเร็จสูง และสิ่งที่จะโชคดีไปมากกว่านั้น ก็คือเรื่องของครอบครัว จะพบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขภายในครอบครัว ไม่มีโรคภัย ไม่ว่าจะอยู่กับแฟน หรือมีลูกหลานแล้วก็ตาม จากคนที่เคยทะเลาะกัน ก็จะปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเสียหมด แม้ดวงชะตาโดยรวมของท่าน จะดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่หมอดูอยากขอทักเตือน เฉพาะท่านที่เกิดราศีมังกร คือโดยรวมแล้ว อาจดูภายนอกว่าคนเกิดราศีนี้ เป็นคนเข้มแข็ง แข็งกระด้าง ไม่ค่อยช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เป็นคนขี้สงสาร ขี้ใจอ่อน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเหตุนี้ หมอดูจึงขอทักเตือนว่า ห้ามไปค้ำประกัน อะไรให้ใครเด็ดขาด ให้ปฏิเสธไป อย่างไม่ต้องลังเล เพราะมีเกณฑ์สูงมาก ที่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวท่านในภายหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ห้ามเด็ดขาด และอีกหนึ่งประการก็คือ ห้ามให้ผู้อื่นหยิบยืมเงินเด็ดขาด เพราะมีเกณฑ์สูง ที่จะเสียเงินฟรี แถมเสียมิตร อันนี้หมอดูขอทักเตือน แต่ท่านอย่าได้กลัวไปเลย ว่าถ้าท่านไม่ช่วยเหลือผู้อื่นในช่วงนี้ แล้วท่านจะไม่ได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นกลับ เพราะในทางตรงกันข้ามแล้ว ชาวราศีมังกร เวลาจะไปเอ่ยปากขอใคร ขอความช่วยเหลือจากผู้ใด ก็มักจะได้ความช่วยเหลือ เพราะท่านเป็นคนที่พูดจริงทำจริง และชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอด และในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ หัวหน้า จะให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ท่านเป็นอย่างดี ในส่วนของเรื่องการเดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทางบ่อยครั้ง และเข้าร่วมงานในสังคม ก็ถือว่าบ่อยพอสมควร ส่วนในด้านโชคลาภนั้น ชาวราศีมังกร สบายใจได้เลย เพราะดวงชะตาตกตำแหน่งโภคทรัพย์ จะมีเกณฑ์ได้โชค ได้ลาภอันใหญ่ เข้ามาหา มีเกณฑ์จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และให้ท่านทำบุญบ่อยๆในช่วงนี้ ควรทำในเรื่องของการทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่นและสัตว์ร่วมโลก การต่อดวงชะตาจะดีมาก เช่นการปล่อยนก ปล่อยปลาหน้าเขียง ช่วยชีวิตโคกระบือ ผลบุญส่วนนี้ทำให้ดวงของท่านดีเพิ่มยิ่งขึ้น แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว พูดได้เลยว่า ดีขึ้น แบบทันตาเห็น เงินทองจะไหลมาเทมา แบบไม่ขาดสาย โชคลาภครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน และในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ หมอดูในหลายสำนัก ยังได้กล่าวไว้ว่า ชาวราศีมังกรนั้น โดยเฉพาะเดือนกันยา เดือนตุลา และรวมถึงท้ายปีนี้ทั้งหมดด้วย ท่านได้ทักบอกอยู่ 2-3 เรื่อง คือ 1 ท่านที่เกิดราศีมังกร ไม่ต้องกังวลใจว่าดวงของท่านจะไม่ดี เพราะดวงของท่านนั้นมีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนที่ต้องระวังก็คือหมอดูได้ทักเตือนไปแล้วว่า เรื่องของการเงินที่ให้เพื่อนหรือคนอื่นหยิบยืม มีเกณฑ์จะไม่ได้คืน และเรื่องค้ำประกันให้ผู้อื่นจงห้ามเด็ดขาด ส่วนนอกนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ส่วนในเรื่องที่ท่านปรารถนา แต่ยังไม่ได้สมปรารถนานั้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านจะสมหวังดังปรารถนาอย่างแน่นอน มาถึงตรงนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราทูตเทวดา จงปกปักรักษา เปิดดวง เปิดทรัพย์ ขอให้ท่านจงมีแต่ความโชคดี